เด็กๆจ๋า วันนี้ครูมีพิซซ่ามาให้ดู ว้าว พิซซ่าหั่นเป็น8ชิ้นเท่าๆกันเลย ถ้าครูแบ่งให้ต้นกล้า2ชิ้น ต้นกล้าได้กี่ส่วนของกล่อง
2 ชิ้นจาก 8 ชิ้นก็คือ 2 ใน 8 ค่ะ ถ้าหากกินพิซซ่า 4 ชิ้นก็คิดเป็น 4 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วนใช่ไหมคะครู
ถูกต้องจ้ะ และเศษ4ส่วน8ก็คือครึ่งหนึ่งหรือเศษ1ส่วน2ด้วยนะ เศษส่วนหมายถึงส่วนหนึ่งของจำนวนทั้งหมดที่แบ่งออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน เช่น แบ่งแตงโม1ผลออกเป็น4ชิ้นเท่าๆกัน แตงโม1ชิ้นจะหมายถึงเศษ1ส่วน4ของแตงโมทั้งหมด